สบายดีทุกคนวันนี้
หาหน่อไม้
งดจากการหาเห็ดไปเข้าป่าหาหน่อไม้ <laughs> ไปใกล้แม่เนาะนี่
ไอ้ที่หน่อไม้ออกลาย
คนละเสียมเลย ไปหาเราเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่
แต่ใส่หน้า
ช่วงนี้หันคนกินเห็ดเด้
อย่างไม้ออกลาย
จะว่าหน่อไม้สิออกหลายแม่วะก็เลยชวนไปหา
เที่ยว
เขาหาแล้วก็บ่จัก เดี๋ยวให้แม่หาก่อนนะสิหาตำลัง ไปกดจับกองก่อนคือหมุนบละกอมันนี่
โอ้
มันแม่แหน่งมันแม่
โอ้ไม่ใช่
อุ้ย หักเอารถแหน่งมันนะ
นี่แต่ตามันแม่มันเป็นยังไง แต่พอเป็นที่ที่
หาเบิ่งนี่ก่อนเด้อ แล้วถ้าละออกบ่ น่าจะยัง
โอ้ยเสียขาดอยู่ดอกมัน นี่คือมันมาหาไม้
โอ้บ่มีก่อนนี่ ค้นคุดแล้วเนาะแม่ เด็ดได้แหน่งหนึ่ง <laughs> แม่นุ่งเสื้อนี้มาเพิ่น
เดินทาง
หนามเกาะขาดบ่ละ
ใหญ่ได้คือน้ำข้ามได้
เฮาเห็นแล้วจะให้แม่ซับ นี่ในก่อน เข้าไปรถสองอันผู้ใด หรือเอาเสียมยาวนะ ไม่ใช่อีแม่จับมันกล้องผัดอีแม่จับบ่ถนัดเนาะ <laughs> ให้แม่ซับซะ อันดีอันดีอันดี
หลุดมาคือหลุดที่เธอคือ
นี่ดีได้แล้วอันหนึ่ง ทำไมลายเนาะ
ตาตูดตาตูด
กระตูดมันก็เอา
เห็นเป็นยังไง ตูดมันอ่อนดีดอกมันจะกินไหม
เห็นอยู่ได้ข้างนั้นนะ นี่ได้สองอันทำไมลาย ทำไมลายจ้ะทุกคน
สามอันเป็นว่าเหลือ
สามอันบ่แม่ เออ สองอีกสองอีก
บนเดียว
บนเดียวสามอัน นี่ได้สามอัน ได้สามอันเลย เห็นบ่แม่ภาคนะ ก่อมันก็หกหกหน่อยเข้าก็ยาก
โบนก็จะเคยมี
นี่นี่ก่อนนั่นกะ
เหี้ยเลยเด้อ
ป้าตอนนี้เห็นหน่อแบบกำลังพ้นดินเลย โอ้ขุดมันรู้สีหน่อใหญ่บ่
เป็นไงกันไหม
โอ้สองหน่อเด้อทุกคนผมหน่อนะคะ ป้าหน่อแบบก่อนไผ่ใหม่ยังมีสวยนะแม่ อ๋อนี่
มันจะออกใหม่เด้คนมาเอามัน นี่ก็เป็นลำใหม่
ค่ะ
ออกอยู่ไกลเลยเนาะ
ได้สองหน่อ
เออ
ก่อเดียวเนาะนี่ก่อไผ่ใหม่มาเลยเห็นมันพ้นดิน
ผมไปเด้อ
คิดว่าคนสีหานะแม่มาได้เสย
คนหาเฮ็ดอยู่
คนคายกินเฮ็ดวะ โอ้นี่ หักกะมา
โอเคแหละ
หักกะมา ก่อนนั้นหาแล้วบ่ ซับแก่แท้
ดี มือมันคาด มันไม้ขึ้นโคนแล้วมันก็บอกเป็นยอดเลยเนาะ
หมานแท้ แต่ว่านี่ อุ้ยกองรี
เอาน้องเลย ดินห่ม
อุ้ยน่ะตัวน้อยนี่
หลายดีคือเอา
นอมันได้
ดินห่มได้เลยใช่ไหม ดินห่ม
ไปไปเบิ่งทำไมบง อยู่ที่มันออกเลย ตอนนี้กะบุป่าไปแถวนี้แล้วนะทุกคน ฮ่า มุนก่อนเอาไหม
มันห้องมันเกิน
ป้าหน่อขาวแท้ ทำไมบ่งอันนี้นะแม่ โอ้หน่อใหญ่ อันนึง เอากระตาไปซะ
เนาะนี่โถอัน
โอ้ อืมขาวแท้
ใจบ่ดีเลยยาก มัน
นี่แม่พลโบเห็นเมื่อกี้เนาะค่อยๆเข้าไปเห็นพลหาได้อีก
ว่าสิยาแล้วนี่
ว่าสิไปละ อันน่ะมันก็มีอยู่
โอ้ย
โอ้ยหมอต่อกันเนาะ เพื่อนนี่มักไปกวนนะเพื่อนนี่
สบายดี
เบิดระบบแม่
ยัง เป็นยอดเด้
ขาวเนาะ
บทกับพ่อบท
บดแดงอ้าบดแดง บดแดงครบ อืมขาวขาว
แดง เฮ็ดพวกใช่ไหม
ย่างไปต่อข้างหน้า
ผมก็ต้องเอา โอ้มันเขียวเลย
เออใหญ่เติบอยู่ได้
นี่ละมันนี่ อ่อนคักเลย จับบาดดิ
เฮามาเฮามาหาตอนนั้นบ่ได้มาเท่าใดกะ
จับบาดดีได้เลย
ปลา
ตีแบบตีนะ
ขาแท้ ตุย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 
เดี๋ยวเจอนะ รู้ไอ้มัน
นี่ได้ได้ละ มาแป๊บเดียวหากยังบ่ทันได้ซ้อมเนาะ หาก่อนแล้วจะซ้อม เขาสิไปเอาอัน ยอดนั้นก็ได้แม่มันเหี่ยว มึงคือสิมีเนาะก่อน
ตูดมันนั่นไว้ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
หายใจฮู้ว่าฮู้ว่าตอนนี้ ไปเอานอนนั้นก็เลยทุกคน
โอ้
มนไปแบบนี้เลยเนาะ ไม่บ่งได้นี่ โอ้ยนี่
เห็น
นี่เลย อ๋อยาวนะทุกคนนี่ หักเอาเลยมันยาวอ่ะ
จ่ายด้วย
อืม
ไม่บุ่ง เลยส่งหน่อยนี่เลย มันเด็กมันอันนี้ มันเห็นห้อง
ให้แม่จับกล้องให้เด้อวันนี้ อุ้ย
มันงามสุดยอด
มันยาวสุดยอด
หน่อบักใหญ่บักใหญ่
นี่ <laughs> ใหญ่ดี
นี่แต่หน่อใหญ่ๆ ซ้ำตาเต้า
ตามันก็เอาเนาะ
คนบ่เอาได้เขาก็หาได้ ยอดใหญ่ เอาเอาเอา วันเดียวมันกินได้นะ
มนป่ามนดอนเลยทุกคน
ตูดเด่น
แม่บดแดงออกไหมในมือเจ้าฮะ
เห็นอยู่
ป้อเต็มบละกระโต
โอ้ย อ้าวมันอยู่พี่ปะจ๊ะหรือว่าชวนได้หันนะ
นี่ฮะมันนี่ฮะ ป้อบดแดงหุ้มบดแดงหุ้ม เบิ่งเบิ่ง
เออจะพอแล้ว
<laughs> หางบดแดง
ก็เขาบอกเอาเลย ดีนะแม่บอก
ที่แม่เพิ่นขับมาผ่าหางมดแดงทุกคน
แม่นพึ่งเขาพึ่งไล่ค่ะที่ตู่
ว้าเตอ
ขี่รถจักรก็ได้แห้งไล่ว่ะมาก่อน
ไผ่
เอาไปอายนะ
เพิ่งง่ายบ่
โอ้
แม่เห็นยอดมันทางในพี่แม่มาพี่แม่ ซ้อมอย่างต่อ โอ้ยสองเสี่ยวจะเพิ่นไปใส่กับไปน้ำ เขาคุดไปแล้ว มาในนี้บ่ได้บ่ได้ถือได้มีแต่เขาคุดก่อน
งานยังไงได้
ก่อนนี่ฮะ ทำไมบ่แม่
ค่ะ เด็กคือเด้
โอ้ขาวแท้
โอ้ต้องลอง เป็นแบบเด็ก
น่ะแม่บอกมันแตกคือ
แต่มันก็ดีแต่เรา
ได้มาต้มแล้วเด้อมานี่
เป็นแกงให้นะ
แกงก็กินหลายเทื่อแล้วเนาะ พอเขาคุดจนเป็นพงลงหมดเลย แม่ในโพนนั่นคือแตกเคิบแม่โพนจบจอมนะ
ถึงหนึ่ง
ทำไมบ่
สาม
ตา เออ น้ำน้ำ
ตาขาว
เออขาวขาว น่ะ
ติดแต่กินที่โลกมันขาวเป็น
อืม เนาะขาวแม่นี่กินจากกระตา เดี๋ยวสิเจาะเบิ่งอีกก่อน ที่มันมีเลย เขาจะกินหน่อยเลยไปเด้อ อ๋อ โน่ข่าวบอกไง เย้
มันอยู่ในอันปลูก <laughs> มันบนกันนั่นเลย
เออ คน นี่แม่มาเบิ่งใกล้ๆดิ ป้ากดออกมาหลด
อื
เปิดออกมาหลดเปิดเจออยู่
ม เพิ่นเพิ่นเกิดในพูนปลูก
เบิ่งเด้อนี่ เบิ่งเด้อทุกคนนี่
<laughs> เพิ่นจะลาดดี
ป้าว่าอยู่มันต้องมีบอกกับไอ้แม่เมื่อกี้นี่นี่นี่
เห็นพูนปลูกแต่คือไหม
โอ้โหบริแตกเคือบแมวเห็นมันนั่น
เพิ่นยุ่งอยู่
อือ เว้ย อือถือกอง <laughs> ถือคือเก้าซับออกก็ได้ ยอดใหญ่เด้อ
เอาซีมงัดแล้วก็บ่ งัดข้าง้
โอ
กึบเอาเลย
โอ้โหทุกคนนี่
งามเนาะ
นี่นี่ ป้าขาวเขามันอยู่ในโพนปวก
ปลายสีชมพู
นี่ ป้าที่เต็มตาละเด้อ หาเบิ่งอีกก่อน ที่มันมีอีก พักอะไร เอาแล้วแม่ในโพนปวกในโพนปวกส่งมาที่เรา เบิดละ
ถ่ายเอาธรรมชาติของ
เบิดละ เหงื่อไหลสะสะแล้วเนาะตอนนี้ เราหาไปเรื่อยๆ แถวนี้ก็ไผ่ไหม้เนาะนี่แป่นไปเลย นี่แหละเครือมันนะ นี่แม่สิขุดมันเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเครือมันแล้วเพิ่นสะอ่อนเดี๋ยวสิไปขุดมันก็เนาะเอามาต้มกิน
นี่ คุณค่ะ
ใส่เครือมันนะ มึงก่อน โอ้นี่พอดี
เป็นหรือเปล่า
พอดีทำนี่นี่เครือมัน ยาวนี่เนาะ งามแท้ เดี๋ยวสิขุดลง นี่ได้ส่งเครือเลยขุดลงไปนี่กะ ป้าหูใหญ่ขนาดเลย
ระวังด้วยทางระวังซับด้วย
ออกไม่ต่ออ้าย
อืม
ออกสิจ้าลูกละ
มันหกหกนะนี่หากไพ่ไม้หลุดทางเห็นคือมันบัน
ให้ไหม้มันละไป
เดี๋ยวจะห่มไว้อีกมัน
กดกระถงก็เนาะมันแบบ เอายากค่ะนะเออ โอ้ย ว้าวใหญ่ค่ะเลยเมียเพิ่นบ่เห็นหุ่งแล้วทุกคนโอ้
มันแดด
นอนเลยเดิน
<laughs> นอนขุมมันวะ
โอ้ นี่คน
มันก็ชุดจะดี
ยังบ่ได้สุดเด้นี่
ไปแย่นี่
ป้าเสียดายแต่ว่ามันสุดแขนฮะมันบ่ถึง
มันอยู่แต่ข้างเนาะ
ใหญ่ ว่าคำเป็นคูดอีกจักสองสามเครือนี่พอต้ม
นี่คือห้าไม้เอาเทียมชับเป็นท่อนเป็นท่อน
ดีใจ ป้าไปก่อน อันนี้โหที่สองเด้อนี่อยู่แบบขุมไกลกันเลยเนาะเนี่ยขุดเอา อันนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้มันสีสุดสำนี้เนาะ มันสั่น อันนี้ แม่ได้แล้วนี่ ตัดท่อนมานี่ ป้าเมื่อกี้นี่ว่านี่ฮะเต็มถุงเลยทุกคน คุดจะเครือไหมนี่
ใช่
สามเครือโอ้ได้เมื่อต้มหวาน
สีเหลืองตื้น
มันยัง มันยังอยู่เทิงอยู่เนาะ
บ่ได้ทั้งอ่อน
เพราะว่ามันเลิกแหงเฮาขุดบ่ถึงมัน เบิ่งเนาะแม่มขาวบ่บ่ ใส่
สีเหลืองมันเหลือง
เออ เบิ่งตอนนี้ เหงื่อไหลไข้ย้อยเลย ป้าหอนแดดแล้วนะเพื่อเพื่อสิพูดได้นึง
ได้เหรอ
ถ่ายของเจ้าค่ะ
ขาวงาม
อ้าวคันคันหัวน้อยผัดงามเนาะนี่ ขาวนี่ อืม ได้ทั้งมันได้ทั้งหน่อไม้เด้อมันนี่มันมันตอนนี้ก็ออกมานั่งเศร้าเมื่อยอยู่ทุ่งนาเนาะทุกคน นี่ มันก็ได้เต็มถุงเนาะ เต็มถุงนี้อย่าเมื่อต้มหวาน ปลาคุดสองสามเครื่องเลยทุกคนนี่ คือมันหัวใหญ่เนาะแต่ว่ามันเลิก แบบคูดลงไปแล้วมันสุดแขนเลยนะ สุดแขนแล้วก็เลยได้แบบอะไรสั้นๆเนาะประมาณข้อศอกหนึ่งเนาะเราก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน บ้านแน่นห้องว่ามันบิดเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ้านอัน เอฟ ซี นะห้องมันอย่างเนาะหัวใหญ่ใหญ่ อันนี้มันยังแบบยังแดงๆอยู่เนาะมันแบบเขาขุดได้แต่ทางเทิงมันได้ทางลุ่มมันอาจจะขาวกว่านี้เนาะ ได้มาต้มหวานแล้วเด้อจ้า นี่แม่เพิ่นน่ะยังหาหน่อไม้อยู่แต่ปู้ โอ้ยแม่เพิ่นยังบ่พอหน่อไม้เพิ่นเพิ่นยังสะอ่อนอยู่เนาะ โอ้ทุกคนแน่นได้อันหน่อขาวๆนี่ค่ะขนาดเลยมาต้มจงสิหวาน คนหาก่อนก็มีเนาะแต่ว่าเขาบ่เห็น ขาวคักเลย นี่หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ มีแต่หน่อแบบออกขาวๆเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าทุกคนเด้อฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้แน่ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ขอบใจทุกคนเด้อที่สนับสนุนช่องน้องแนนสาวลาวโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสบายดีเพื่อสุขสุขคนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า